สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำกือโปะกินกันนะคะ ก็จะใช้ปลาทูตัวใหญ่ๆ ทั้งหมด 4 ตัวค่ะ เกือบ 1 กิโล เอามาแล่เอาเฉพาะเนื้อค่ะ แล้วก็ดึงก้างที่มันอยู่ในเนื้อนะคะ ออกให้หมดเลยค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อที่จะสะดวกเวลาเอาไปปั่นนะคะ ใส่ปลาลงไปในโถแล้ว ใส่กระเทียม พริกไทย แล้วก็เกลือลงไปเลยค่ะ เอาไปปั่นรวมกันเลยนะคะ เมื่อละเอียดดีแล้วก็เอามาเทใส่ลงไปในกะละมังค่ะ แล้วก็ใส่แป้งมันลงไป 1 ถ้วยครึ่งนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมื่อได้ที่แล้วก็เอามาปั้นเป็นแท่งยาวๆ ค่ะ แล้วก็เอาไปต้มนะคะ การต้มเนี่ยเราจะต้มจนกว่าเขาจะลอยขึ้นมาค่ะ เมื่อเขาลอยขึ้นมาแสดงว่าเขาสุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เอาไปหั่นเป็นชิ้นพอคำค่ะ แล้วก็เอาไปทอด เพื่อนๆ หลายๆ คนก็อาจจะไม่ได้รู้จักนะคะว่ากือโปะคืออะไร กือโปะก็คือข้าวเกรียบค่ะ อันนี้ที่ทำเป็นข้าวเกรียบสดนะคะ ซึ่งก็เป็นอาหารทานเล่นของคนสามจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ วิธีการกินก็คือทอดให้กรอบเลยค่ะ แล้วก็จิ้มด้วยน้ำจิ้มนะคะ